คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณหมอนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลศูนย์ที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวเองนะคะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมคุณหมอสมชายตรีทิพย์สถิตเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 48 นาควัชระอุทิศอยู่เขตหนองแขมครับ
นะคะคุณหมอคะวันนี้มาถึงที่แล้วเนี่ยคุยในภาพรวมกันเลยดีกว่าว่าทางศูนย์เราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือโดยภาพรวมก็คือศูนย์บริการ 48 นี้เราดูในพื้นที่ครอบคลุม 35 ตารางกิโลเมตรนะฮะก็คือในพื้นที่เขตหนองแขมนะฮะเรามีประชากรอยู่ที่
อื ม ค่ะ
160,000 คนนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วเราก็มีประชากรผู้สูงอายุอยู่ประมาณ
อืม โหเยอะมาก <chuckles> ค่ะ
10% ก็อยู่ประมาณที่ 16,000 ก็หมายความว่าในพื้นที่เขตหนองแขมเรานี้จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุร่วมด้วย
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะทีนี้ในการทำงานของเราเนี่ยเราจะทำเป็น2ส่วนด้วยกันนะก็คือในท่าเชิงรับแล้วก็เชิงรุก
ค่ะ ค่ะ อื
ในเชิงรุกนี้หมายความว่าการทำงานแบบเชิงพื้นที่ลงไปในชุมชน
ม ค่ะ
โดยที่เรามีเครือข่ายสุขภาพที่เป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เราก็ใช้ทีมที่เรียกว่าทีมแพทย์ครอบครัวซึ่งมีการนำเป็นพยาบาลวิชาชีพบวกกับอาสาสมัครสาธารณสุขเข้าไปดูแลในพื้นที่ครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมก่อนนะคะที่ดูแลประชากร
ครับผม
160,000 กว่าคน ซึ่งเยอะมากๆนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุ
ครับ
10% เลย
ได้ครับ
นะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
โอ้แล้วมีค่ะ
เราจะมีเรื่องของเชิงรับในพื้นที่ก็คือเป็นการบริการภายในศูนย์บริการสาธารณสุขนะฮะ
อา ค่ะ คือในศูนย์นี้เองอะฮะ
ในศูนย์นี้เองนะฮะแล้วก็ ในส่วนที่เรียกว่าเชิงรับเนี่ยเราจะมีการให้บริการที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์คลินิกก็คือมีคลินิก
อืม
พิเศษขึ้นมา
ค่ะ
ในมิติของ ทางด้านแพทย์หูคอจมูกนะครับในแพทย์เด็กในแพทย์
อืมค่ะ อืม
คลินิกตาในคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูแล้วก็คลินิกแพทย์แผนไทย
ค่ะ อันนี้คือเป็นคลินิกเป็นซูเปอร์คลินิกเลย
ใช่ใช่ใช่ครับครับผม
นะคะคือจะต่างจากคลินิกปกติที่เข้ามาจริงๆพี่จะบอกว่าใหญ่มากอะ
ครับผม
ที่นี่แต่เดิมเนี่ยดูแบบว่าไม่น่าจะเป็นศูนย์บริการดูเป็นโรงพยาบาล
โรงพยาบาล <laughs> ครับผม
<chuckles> ขออนุญาตนะคะดูใหญ่ดูใหญ่โตเป็นโรงพยาบาลกันเลยนะคะ
ครับ ครับครับฮะ ฮะเป็นคลินิกเปิดตั้งแต่เช้านะจนถึง 2 ทุ่มแล้วก็จะมีภาคเช้านี่จะเป็นการให้บริการทางด้านคลินิกทั่วไปแล้วซูเปอร์คลินิกที่ผมกล่าวนำนะครับตกภาคบ่ายนี้เราจะมีการให้บริการทางด้านส่งเสริมสุขภาพตั้งแต่เป็นการวันจันทร์เนี่ยให้เรื่องของการฝากครรภ์นะฮะ
อื ม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสเป็นเรื่องของคลินิกเด็กดีการฉีดวัคซีนนะฮะ
อืมอังคารกับพฤหัสอ่า
ใช่ครับแล้วก็วันพุธเป็นคลินิกส่งเสริมสุขภาพสตรี นะครับก็
อื
หลังข้อแล้วก็ตรวจภายในนะครับแล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวยังแถมให้ก็เป็นการดูให้กับการฉีดวัคซีนให้กับพวกสุนัขแมว
ม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของในพื้นที่ในเชิงของการป้องกัน
โอ้ เหรอคะโอ้มีแบบว่า5วันนี่คือครบแล้วเสาร์อาทิตย์เราเปิดไหมคะ
ครับผม ครับผม แล้วยังต่ออีกนะครับวันตอนเย็นเราจะมีเปิดถึง2
<laughs>
ทุ่มเป็นคลินิก OPD ให้กับบริการประชาชนที่ไม่สามารถมาภาคเช้าก็มาสามารถใช้ในภาคเย็นได้แล้วก็ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์ครึ่งเช้า
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้คือ 7วันจะบอกว่า7 วันทำการ
ครับผม 7 วัน ใช่ผมครับผม
นะคะ คือไม่ให้เจ้าหน้าที่พักเลยเหรอคะคุณหมอคะ
<laughs> ก็คงอาจจะเป็นซูเปอร์แมนนะครับ
<laughs> เป็น super girl superman กันเลยนะคะดูแลประชาชนเพราะว่าอย่างที่บอกว่า160,000ก็คือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผมครับ ครับครับ
เลยต้องแบ่งการทำงานเนี่ยทั้งเชิงรุกก็ต้องทำเชิงรับก็มีแบบว่าตั้งรับรออยู่
ใช่ครับผมครับผม
อย่างนั้นเลยนะคะ มีโครงการอะไรที่เรียกว่าให้กับประชาชนหรือว่าจะพัฒนาอะไรกันต่อไหมหรือว่าเพียงพอแล้วในปัจจุบันนี้คะ
จริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนามันต่อเนื่องมาตลอดนะครับเพราะว่าคือต้องมาดูบริบทของบริการของศูนย์ก่อนนะครับว่าศูนย์นี้เราทำงาน4มิตินะมิติที่ 1คือการส่งเสริม
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
มิติที่2คือการป้องกัน
อืม
มิติที่3คือการรักษาและมิติที่4 คือการฟื้นฟูดังนั้นใน4 มิติเนี่ยทุกมิติจะมีโครงการต่อเนื่อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยมิติของการส่งเสริมใช่ไหมครับ
มาเราเริ่มจาก ค่ะ ค่ะ
เราจะมีการส่งเสริมการดูแลสุขภาพนะในมิติของการทำโครงการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโครงการเกี่ยวกับผู้สูงอายุโครงการเกี่ยวกับงานทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะโครงการทางด้านการส่งเสริมป้องกันการควบคุมโรคนะฮะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืมค่ะ
ในเรื่องของการป้องกันเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายสุขภาพในภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องร่วมด้วยนั้นในเรื่องของการรักษาเราจะมีแพทย์เฉพาะโรคที่ถือได้ว่าเรามีเกือบครบทุกแผนกแล้วมีอุปกรณ์ในการใช้เกือบครบร่วมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วในการฟื้นฟูเนี่ยเราจะเป็นศูนย์ฟื้นฟูสำหรับอนามัยสำนักอนามัยเป็นแห่งที่2ของกรุงเทพมหานครครับ
อืมนะคะอันนี้ก็คือเป็นมิติที่1ในเรื่อง4มิติต้องบอกว่าต้องครบ 4มิติ
ใช่ใช่ใช่ครบ4 มิติเลย
นะคะคือขาดอันใดอันหนึ่งก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะครับผมฮะ
นะคะต้องเป็นภาพทั้งหมดเลย
ครับผมฮะ
นะคะคราวนี้ว่าในเรื่องการดูแลผู้สูงอายุอย่างที่บอกว่า 10%เนี่ยแหมก็อยากจะเจาะเหมือนกันว่าเรามีนโยบายที่จะดูแล ท่านเหล่านั้นอย่างไรเพราะว่าท่านคงจะต้องอยู่กับเราอีกยาวๆนะคะคุณหมอคะ
ครับผมก็ในมิติของการดูแลผู้สูงอายุนั้นเนี่ยเราจะมีโครงการไล่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ไล่มาเรื่อยจนถึงปัจจุบันืปี 59 นะเราจะมีโครงการต่อเนื่องมาเรื่อยๆประมาณ 5-6 โครงการต่อเนื่อง
อ ม โอ้10 กว่าปี ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะมีโครงการที่เรียกว่าดูแลผู้สูงอายุระยะยาวในชุมชน
อ๋อ
และเป็นโครงการที่อันนี้อยู่ในชุมชนและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโครงการเพิ่มศักยภาพผู้สูงอายุในศูนย์บริการสาธารณสุขก็คือเรามองว่าผู้สูงอายุที่มาเป็นชมรมผู้สูงอายุเหล่านั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วท่านทั้งหลายนี่เป็นองค์ความรู้
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
และเป็นภูมิปัญญาเราก็เลยมองว่าเราน่าจะเอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากท่านทั้งหลายนี่เข้ามามีการเพิ่มพูนความรู้ให้กับภาคประชาชนและตัวท่านเองร่วมด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยจัดเป็นโครงการเพิ่มศักยภาพผู้สูงอายุในศูนย์บริการสาธารณสุข
อ๋อ
นะเราจะมีกิจกรรมทั้งหมด5วันด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่วันจันทร์ก็เป็นเรื่องของการจักสานนะเอาภูมิปัญญาของอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นผู้สูงวัยเนี่ยมาสอน
อา อื ม ค่ะ เอามาสอนให้เลย <chuckles> ค่ะ
นะแล้ว มาสอนให้เลยนะฮะ วันอังคารเป็นเรื่องของการกดจุดสะท้อนเท้าเป็นการรักษาด้วยตนเอง
อื
วันพุธเป็นดนตรีบำบัดนั่นก็คือว่าภาคประชาชนเข้ามาร้องเพลงเพื่อบำบัดให้กับคนนั่งรอคุณหมอ
ม ค่ะ
และวันพฤหัสเป็นการเรื่องของโภชนาการแล้วก็จะเรียนเชิญทางอาจารย์จากภายนอกเข้ามาสอนในเรื่องของการทำอาหารเพื่อสุขภาพและสุดท้ายวันศุกร์ก็คือสุขถึงธรรมสุขถึงใจและสุขด้วยสมาธิครับ
อืม ค่ะ โอ้
เป็นการนั่งสมาธิ
อันนี้คือเอาธรรมะเข้ามากล่อมเกลาแล้วใช่ไหมคะ
ธรรมะเข้ามาในส่วนเกี่ยวข้องใช่ใช่ใช่ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันคุณหมอขาถามนิดนึงว่าเราเริ่ม นับท่านเป็นผู้สูงอายุเนี่ยต้องอายุสักเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วเราจะมีเกณฑ์ในการแบ่งนะฮะตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป
อืม ค่ะ
60 ปีถึง 69 7 60 ถึง 79 79 ถึง 80 แล้วก็มากกว่า
พอเกษียณปุ๊บ 60ถึง 79 อือฮึ
80 ขึ้นไปเป็น
อ๋อสามเฟสนะคะ
3 เฟสด้วยกัน ครับผมครับ
ก็คือถ้าเราเริ่มจาก60เนี่ยเราเริ่มเข้าสู่วัยสังคมผู้สูงอายุแล้วใช่ไหมคะ
ไปเข้าสู่ผู้สูงอายุครับผมฮะ ดังนั้นเราต้องได้มีความไว้ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมให้กับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในโครงการต่างๆในศูนย์ 48 เองนั้นเนี่ย
อืม
เราพยายามที่จะปรับให้เข้ากับการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
นะก็คือไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต้องเป็นมิตรกับผู้สูงอายุนะมีกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุทำให้เกิดความอยู่อย่างมีความสุขถึงแม้จะป่วยเป็นโรคก็ตามก็สามารถจะอยู่กับมันได้ให้เขาเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยไม่ได้ว่าป่วยเป็นอะไรแต่ว่าเราต้องอยู่กับมันได้เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงการป่วยไม่ได้
ค่ะ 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 คือด้วยวัยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยสุขภาพเนี่ยก็ทรุดเขาเรียกว่ามันถอยลงมาเรื่อยๆมีผู้ป่วยเยอะไหมคะจริงๆแล้วแบบคือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ป่วยนะ
ครับผม ใช่ใช่ฮะ ครับผมแต่จริงๆแล้วเราเคยทำสำรวจมา 3ปีติดกันนะฮะส่วนใหญ่แล้วผู้สูงอายุในพื้นที่หนองแขมนี่จะเป็นกลุ่มแข็งแรง
ใช่ไหมคะแต่ที่เป็นผู้ป่วยนี่เยอะไหมคะ อืม สูงอายุแบบแข็งแรง <chuckles> ค่ะ
เป็นกลุ่มแข็งแรงดังนั้นเนี่ยกิจกรรมของเราก็เลยเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่เราเรียกว่า Health Promotion ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของคณะกรรมการของศูนย์
อืม ค่ะ
48 เองเรามองว่าเราอยากจะให้ภาคประชาชนหรือกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งมาใช้บริการเราเป็นอันดับต้นๆนั่นคือประมาณ
อืม
80% ที่มารับบริการที่เรานะฮะมาซื้อบริการสุขภาพมากกว่าซื้อบริการการป่วยเจ็บป่วยก็จะทำให้เขาเกิดความแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ อา นะคะคือเขามาเนี่ยไม่ได้แบบว่าป่วยแล้วมาแต่ว่ามาเพื่อจะซื้อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงกลับไปเพราะว่าสุขภาพเขายังแข็งแรงอยู่
ครับผม ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ทำยังไงให้ยังคงแบบนั้นอยู่ให้ได้นานที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นนโยบายที่ทาง
ครับผม ทางคณะกรรมการของศูนย์
คณะกรรมการ
48 ในการพิจารณาในการทำ
ม นะคะก็คือให้ความสำคัญค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะในเรื่องของการดูแลตรงนี้
ครับผม ครับครับ ครับผม
ค่ะคุณหมอคะแล้วการมีส่วนร่วมนะคะในของเรียกว่าองค์กรนอกเนี่ยเขามามีส่วนร่วมกับเราไหมคะมีการบูรณาการร่วมกันไหมหรือว่าอย่างไรคะ
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการทำงานทางด้านสุขภาพนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทางศูนย์บริการสาธารณสุขไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้
อื
เราจะมีภาคีเครือข่ายอย่างที่ผมกล่าวนำเริ่มต้นใช่ไหมภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชน
ม ค่ะ อา ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นแกนนำในการบูรณาการการทำงานแบบมีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน
อ๋อ ค่ะๆ
ยกตัวอย่างนะครับปีที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยเราได้มีการส่วนร่วมจากภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัท
อืม ค่ะ
C&G เตาเผาขยะไฟฟ้ากรุงเทพมหานครนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะๆอยู่ในเขตพื้นที่หนอง
อันนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่นี่เลย
<chuckles> ค่ะ
นะก็มาทำ CSR กับเราก็คือมีการอันที่หนึ่งก็คือสร้างอาคารสำหรับดูแลสุขภาพสตรี
อืม ค่ะ
นะหลังจากนั้นมาก็สร้างสวนสุขภาพหลังจากนั้นต่อมาก็มีการ
อืม
มอบรถยนต์เพื่อปรับปรุงให้เป็นรถเคลื่อนที่ตรวจการตรวจสุขภาพและตรวจภายในลุกเข้าไปในชุมชน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือ
อ๋อนี่คือเขามา
ที่เห็นชัดๆเลยนะอันนี้ภาพที่1 ภาพที่ 2ภาคประชาชนเนื่องจากว่าบุคลากรเราค่อนข้างน้อยแต่ไม่ได้เป็นประเด็นของการทำงานเพราะว่าเรามีภาคประชาชนจำนวนมหาศาลในการทำงานร่วมกัน
ร่วมด้วยเลย อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ดึงภาคประชาชนมาเป็นหนึ่งในสตาฟของศูนย์48 นะแล้วก็เราดึงภาคีเครือข่ายของภาคและเอกชนเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ
ค่ะค่ะ อื
คือตรงนี้เองผมมองว่าถ้าเราบูรณาการอย่างนี้ได้เนี่ยถึงแม้ว่าต้นทุนคนน้อยต้นทุนเงินน้อยเราจะมีเงินมหาศาลจากการที่มีเครือข่ายตรงนี้มา
ม ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเจ้าหน้าที่ที่เราบอกว่าเรามีไม่เยอะไม่ได้เป็นปัญหาเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีอาสาสมัครจากหน่วยงานอื่นๆเนี่ยมาร่วมมาช่วยเราเป็นอาสาสมัครที่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนแรกก็กังวลว่าแสนกว่าคนคุณหมอจะดูแลอย่างไร
ไม่ได้เป็นปัญหาครับผม ครับ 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 จะดูไหวไหม
ใช่นะคะเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามีอาสาสมัครเข้ามาเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลย
ครับผม ครับ ครับ
โดยเฉพาะอาสาสมัครที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างคะคุณหมอคะ
ทำเป็นหน้าที่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเบื้องต้น
อื
ดูแลในชุมชนเราจะมีทั้งหมดในศูนย์นี่เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด8โซนด้วยกัน
ม ค่ะ
อาสาสมัครสาธารณสุขจะแบ่งเป็น8โซนก็จะดูในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นการควบคุมการระบาดของไข้เลือดออกการควบคุมระบาดของการท้องเสียทางเดินอาหารนะการให้ความรู้สุขภาพเบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเช่นการส่งเสริมสุขภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็การทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของงานทางด้าน ดูแลสุขภาพภาพรวมเราก็จะมีการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยการมีผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านแล้วก็อาศัยอาสาสมัครเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
อา อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ทีนี้อาสาสมัครทำอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมีเขตเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องบอกว่าเขตนี้คือพี่ใหญ่ในการช่วยเหลือในการดำเนินกิจการครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีเขตเข้ามาด้วยอือฮึนะคะก็เรียกว่าครบ
ครบทุกมิติ
ครบทุกมิตินะคะอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะค่ะ
ครับผม และตัวหนึ่งที่เรากำลังจะทำในปีนี้หรือปีหน้านี่ก็คือการทำงานร่วมกับโรงเรียนของกทมในเรื่องของการเอาเด็กเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุเพื่อทำให้เกิดเป็นจิตอาสาในชุมชน
อ๋อ ค่ะ อื ม คือสร้างน้องๆเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ให้เขาแบบว่าโหนี่ช่องว่างระหว่างวัยเยอะมากเลยนะคะเอาเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ย
ใช่ใช่ฮะอันนี้เป็นเรื่องจำเป็น ครับผม
ช่วงตรงกลางนี่เขายังไม่ถึงเลยแต่ว่าจับให้มาชนกัน
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเรามองว่า
อื มค่ะ
เด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยจะไปด้วยกันได้ในกรณีที่ทำให้เกิด การนำเสนอให้เขามองมุมมองของการดูแลผู้สูงอายุอย่างไร
ค่ะ อืมนะคะ
ประมาณนั้นครับ
ซึ่งเป็นโครงการในอนาคตที่จะ
ครับผมใน
coming soon ปีหน้านะคะอีกไม่นานนั่นเองนะคะแต่ที่สำคัญเดี๋ยวสำหรับเบรกนี้นะคะอยากให้คุณหมอฝากอะไรกับคุณผู้ชมไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยต้องรบกวนพาไปเดินดูบริการต่างๆของทางศูนย์บริการสาธารณสุข48ของเราด้วย
ปีหน้า coming soon ปีหน้านี่ครับผม ครับ ครับก็อยากจะเรียนเชิญภาคประชาชนนะครับว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้นมันจะต้องสร้างที่ตัวเราก่อนที่จะให้คนอื่นมาดูแลให้เราได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีสุขภาพที่ดีสุขภาพใจที่ดีสุขภาพกายที่ดีมันจะทำให้สู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีกับการเป็นผู้สูงอายุครับ
นะคะ นะคะเดี๋ยวสำหรับเบรกนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะคุณหมอยังอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปเดิน
ครับผม ครับผม
นะคะตั้งแต่ด้านหน้าเลยเห็นคุณหมอบอกว่าจะแนะนำเลยว่าถ้าเกิดจะต้องมาใช้บริการที่ศูนย์
ได้ครับ
ต้องทำอะไรกันบ้าง
ครับ ใช่ครับ
นะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม